โหครับคุณผู้ชมครับ อืม เดี๋ยวลองบินกันเลยดีกว่า ไป สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับเราอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ดอท คอม ครับเว็บไซต์จำหน่ายสินค้า อาร์ ซี และกีฬาสันทนาการนะครับผู้ชมครับ แน่นอนเจอกับคุณผู้ชมนะทุกครั้งและเจอกับเราทุกครั้งก็จะต้องมีสินค้าเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปติดตามเล่นกันนะครับวันนี้สุดพิเศษจริงๆนะสุดพิเศษทุกครั้งจริงๆ F สิบหก นะครับ หลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามาอยากได้ F สิบหก มากๆเลยนะฮะ F สิบหก มีหรือเปล่าวันนี้เราจัดให้คุณผู้ชมที่ชอบ F สิบหก นะมาแบบเต็ม steam นะครับเต็มชุดเลยทีเดียวตัวนี้ F สิบหก Fighting Falcon นะครับจัดเด็ดสวยจริงๆงานสวยจากนอกเลยครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับชุดติดตั้งนะครับ งานนี้เรียบร้อยมากนะฮะ ระเบิดเต็มลำนะครับตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมเห็นด้านล่างนะครับ มีระเบิดเนี่ยมอมาให้แบบเต็มชุดเลยทีเดียวโครงสร้างเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็อึดมากๆนะฮะดูรอบๆนะฮะสีเนี่ยเคลือบมาอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยาวนะฮะหนึ่งเมตรสิบเซนติเมตรนะครับหัวเนี่ยแข็งนะ เรียกว่าทิ่มคนเนี่ยอันตรายมากนะหัวนี่แข็งมากส่วนทั้งหัวนะครับคุณผู้ชม สามารถถอดได้เป็นแม่เหล็กแข็งแรงนะฮะดูดเข้าไปนะฮะแล้วก็ส่วนของปีกนะครับ สามารถที่จะไขสกรูนะฮะไขสกรูออกได้นะครับมีสกรูให้สามารถถอดปีกออกได้นะครับทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวตัวนี้เป็น servo ดิจิตอลนะครับสเกลสวยมากจริงๆนะตัวนี้ duct fan หกสิบแปดมิลนะฮะความเร็วของมอเตอร์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย เค วี โอ้โห โอ้ ความเร็วก็หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกอย่างแน่นอนครับ สถานฟ้าขนาดไหนครับไปโชว์กัน ฝาเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกว่าแข็งมากๆนะแข็ง ไม่มีทางหลุดครับตัวนี้ แบตเตอรี่จะใส่ที่ด้านหัวนี้นะครับ ตัวเลี้ยวเนี่ยจะเป็น servo ดิจิตอลนะ ตัวด้านล่างของล้อนะครับ เนี่ยเลี้ยวได้นะครับเลี้ยวได้ อืมเดี๋ยวลองบินกันเลยดีกว่า ไป
ครับเรามาชมการบินกันเลยครับ ตัวนี้ออกตัวนี้ฝุ่นทิ้งเลยครับคุณผู้ชมครับ ตัวออกที่สั้นมากครับ
ค่อนข้างนิ่งมากครับคุณผู้ชมครับ แหมสวยงามนะแล้วก็คล่องตัวนะฮะติดมือมากๆเลย สวยงามครับ ตัวนี้มาพร้อมอาวุธครบนะฮะครบเซตเลยทีเดียวนะครับ อ่าสุดยอดนะฮะตัวนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบลังกานะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดนะครับกับ F สิบหก Fighting Falcon นะครับ แรงสุดยอดตัวนี้หกสิบสี่มิล ป่ากล้องเรียกว่าจับแทบไม่ทันนะฮะ
ไปจับจริงๆนะคุณผู้ชมครับแม่นยำนะฮะในการควบคุมนะครับ
เดินเบาหน่อยนะจะลองเดินเบา
ตัวนี้ครับทำความเร็วได้สุดๆจริงๆนะคุณผู้ชมครับความเร็วก็น่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบน่าจะได้นะครับคุณผู้ชมครับ ใจนะกับการบินที่ลมแรงอย่างนี้เห็นมีบอลลูนตรงนี้นะคุณผู้ชมครับแต่การบังคับเป็นไปอย่างง่ายดายนะคุณผู้ชมครับเรียกว่าถ้าเกิด บินดีๆนะก็สามารถที่จะปล่อยมือบินได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็ แรงเคาะที่สูงจากดัตแฟนหกสิบสี่มิลนะทำให้ระยะ take off นั้นสั้นๆนะครับสามารถที่จะกระชาก รอบของใบพัดเนี่ย ในเร็วประชิดได้ดีด้วยนะครับ
สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
นี่ดูกันสดๆนะครับไม่ได้มีการ ปิดความเร็วของวิดีโอแต่อย่างใดนะครับเร็วอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับ ผู้ชมที่ชอบเครื่องบิน F สิบหก นะครับชอบแบบโหดๆบินหลอนๆอย่างนี้นะฮะดังสะท้าน ฟ้าอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องไม่พลาด F สิบหก Fighting Falcon ตัวนี้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะฮะกับการบินที่ ประทับใจการบินที่เสถียรสุดๆนะครับคุณผู้ชมครับสามารถบินวนรอบตัวเราได้โดยความเร็วต่ำๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการบิน low pass ให้ดูนะฮะ
เดี๋ยวจะทำการ low pass นะครับบินต่ำๆนะครับ
สามารถที่จะบินแล้วชะลอความเร็วได้นะครับ นิ่งๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับปกติเครื่องบินตระกูลขับไล่เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมครับหลังจากที่นะพอจะหมดแรงเนี่ยเราสามารถที่กระชากรอบ ขึ้นไปต่ออีกได้อีกนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเด็ดขาดนะฮะพลังเรียกว่าขาดจริงๆนะครับนี่ฮะเรา slow ลงให้ดูนะฮะ slow นิ่งๆนะฮะลงสวยๆเสน่ห์ของ F สิบหก นะครับ จัดจ้านอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับราคาชุด PNP ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับคนที่มี รีโมทแล้วมีแบตเตอรี่แล้วซื้อเฉพาะชุด PNP อย่างเดียวนะครับ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับสุดยอดนะตั้งแต่เล่นเครื่องบินมาเนี่ย F สิบหก ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมครับขอบอกไว้ว่าสุดยอดจริงๆนะฮะงานชิ้นงานที่สวยมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องกระจก โครงสร้างที่สมดุลนะสมส่วนจริงๆกับโครงสร้างที่ก๊อปปี้เลียนแบบของจริงมานะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์หรือตัวอักษรตัวหนังสือนะฮะ ชิ้นส่วนโครงสร้างเนี่ยก็เรียกว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมแล้วก็บินเร็วคล่องตัวมากๆนะฮะคุณผู้ชมตัวนี้นะครับราคาไม่แพงเป็นชุด PNP อยู่ที่ ห้าพั พันสี่ร้อย บาท คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ ห้าพันสี่ร้อย บาท อยากเป็นเจ้าของกับ F สิบหก Fighting Falcon ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม ติดต่อกับเรานะฮะเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com ตาม ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ สินค้ามีไม่มากนะกับ F สิบหก Fighting Falcon
สำหรับท่านที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่อยากจะได้ F สิบหก ตัวนี้พร้อมกับรีโมทสี่ช่องนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะฮะแล้วก็ตัวชาร์จ บี สาม ก็อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe นะ ครั้งหน้าจะมีสินค้าเด็ดๆอะไรให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามชมกันอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ